สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ผมก็เลยไปแก้แค้นให้เด็กวิไลครู ก็เตรียมคมแฝกไปครับ พอไปถึงก็ตี ไอเคสะพานดำซะ เลยเรียกโจ เรียกไอโจไอโจมา ผมก็บอกเฮ้ยมึงตั้งชื่อกูเนี่ยเพื่อเพื่อนๆมันเรียกไอโจไงเพราะปราบไอเคได้นะ ผมก็บอกชื่อเหมือนหมาเลยนะ
ชื่อเล่นชื่อว่าอะไร
โอ้ยอย่าเรียกเลยเดี๋ยวจะเล่าเรื่องชื่อเล่นให้หนูฟังไหมเอาป่ะ ผมเนี่ย พอมาเรียนวิไลครูนครสวรรค์ ผม พวกเด็กวิไลครูนี่มันเด็กเรียบร้อยไง ออกไปเที่ยวจะไปดูหนังจะไปอะไรไม่ได้เลยมันจะมีชื่อไอ้เค เป็นจิโกเขาเรียกจิโกสะพานดำไอ้เคนี่จิโกสะพานดำเลยเด็กวิไลครูออกไปจะโดนไล่ตีไล่ฟันไล่ยิงมาไม่มีใครกล้าออกเพราะกลัวไอ้เคไง กลัวไอ้เคจิโกสะพานดำผมไม่รู้ว่าเป็นปู่เป็นย่าใครอะนะ ผมก็เลยไปแก้แค้นให้เด็กวิไลครู ก็เตรียมคมแฝกไปครับ พอไปถึงก็ตี ไอ้เคสะพานดำซะ สลบไป ตีทัดดอกไม้สลบเกือบตายครับเกือบตาย หลังจากนั้นเขาก็เลยเรียกผมว่าโจชื่อเล่นนะครับชื่อโจ ได้จากวิไลครูนะครับชื่อโจ เอามาไงแม่โจอ่ะคือสมัยนั้นมัน เคสเส้นเคต่อยกับโจฟาเซียไงไอ้เคจอโบเสียแชมป์ให้โจฟาเซียไง ผมก็ไปตี ไอ้เคครับตีไอ้เคสลบเลยไอ้เคก็เลยไม่กล้าผมว่าเขาพิการมากกว่านะ เพราะว่า คมแฝกโดนทัดดอกไม้เนี่ยพิการแล้วก็เขาก็หายสาบสูญไปเลยแต่ไม่ตายนะครับไม่ตายนะ
ตอนนี้มาเนี่ยนะครับท่านโจกับบิ๊กโจครับตอนนี้
ก็เขาก็เลยเรียกโจ เรียกไอ้โจไอ้โจมา ผมก็บอกเฮ้ยมึงตั้งชื่อกูเนี่ยเพื่อเพื่อนๆมันเรียกไอ้โจไงเพราะปราบไอ้เคได้นะ ผมก็บอกชื่อเหมือนหมาเลยนะคือหมายความว่าพวกหมาฝรั่งเนี่ยเขาจะตั้งชื่ออย่างเงี้ยผมก็บอกมึงเอาชื่ออื่นไม่ได้หรือว่าทำไมชื่อโจนะ แล้วผมเลยไม่ได้ใช้ชื่อเล่นผมเนี่ย เพราะว่า ผมรับราชการเนี่ยพอเป็น นายตำรวจเป็นร้อยตำรวจเอก ร้อยตำรวจเอกซึ่งเงินเดือนถึงแล้วเป็นร้อยตำรวจเอกมาหลายปีแล้วก็มีผู้บังคับบัญชาผมเนี่ย ชื่อท่านพลตำรวจตรีพร้อมนิคมภักดี นะครับ ท่านเป็นผู้การ กองบังคับการ เขตหนึ่ง กองบังคับการเขตหนึ่งนี่คือ รับผิดชอบ8จังหวัด10จังหวัดตอนนี้คือกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง สมัยก่อนนี่เป็นแค่กองบังคับการนะครับมีพลตรีเป็น พลตำรวจตรีเป็นหัวหน้า ตอนนี้มันเป็นกองบัญชาการมีพลตำรวจโทเป็นหัวหน้านะครับ ผมก็อาวุโสแล้ว ฝีมือเป็นหัวหน้าชุดขุนดงที่ลพบุรีวิสามัญคนร้ายจัดการคนร้ายโจร สมัยก่อนมันยังไม่มีค้ายาบ้า มันมีแต่พวก ค้าเฮโรอีนขายเฮโรอีนรายใหญ่ แล้วก็พวกเสือปล้น เสือโคกสำโรงเสือชัยบาดาลเสือท่าหลวงเสือโคกสลุงเสือหนอโคกสลุงท่านไปพิมพ์ใน Google ดูเถอะครับ มันจะเป็นโจรกันเนี่ยเป็นหมู่บ้านเลยจับคนไปเรียกค่าไถ่ รถไถเขาจะไปทำมาหากิน จะไป ไถเนี่ย เขาจะคิด ชาวไร่ ชั่วโมงหนึ่งเช่นชั่วโมงละ300 บาท เขาต้องไปจ้างตำรวจอีก2 คนให้ตำรวจอีกคนละ200รวมเป็น400ต้นทุนเกษตรกรก็แพงขึ้นเพราะรถไถจะไปไถชั่วโมงก็ต้องคิดเป็น700เพราะต้องจ้างตำรวจถือ M16 คุมกันถ้าไม่งั้นโจรมันโผล่มาแล้วมันก็จะ จับตัว ฆ่าเจ้าของรถไถคนขับ แล้วก็เอารถไป เรียกค่าไถ่ เรียกค่าไถ่เป็นแสนเลย เป็นแสนหนึ่งก็เปรียบเทียบปี 2528 เนี่ยเงินเดือนผมก็แค่ 5,700 บาท ผมอาวุโสสูงแล้ว ทุกคนคาดการณ์ว่าเรวัชต้องได้เป็นสารวัตรแน่ๆเลย ปรากฏท่านพร้อมเนี่ยท่านก็ไปขอกับผู้บัญชาการ ว่าท่าน ขอสนับสนุนไอ้โจเนี่ยมันเป็น <laughs> สารวัตรสักคนหนึ่ง ผู้บัญชาการจะใหญ่มากผู้บัญชาการเนี่ย คุม3กองบัญชาการ127นะฮะ ท่านผู้บัญชาการถามบอกเอ้าแล้วคุณสนิทเขาบอกโอ้โหลูกศิษย์รักเลยฝีมือมันดีอะไรเนี่ยบอกชื่ออะไรแล้วท่านจำชื่อจริงผมไม่ได้ว่าชื่อเรวัช กลิ่นเกษรท่านจำแต่ชื่อไอ้โจไอ้โจอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยเสร็จเลยครับไปได้โจไหนก็ไม่รู้ครับไม่ใช่โจเรวัชนะ แถมโจเรวัชนี่โดนย้ายไปอีกโดนย้ายไปกาญบุรีอีกภายใน24 ชั่วโมง
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ